รักที่หัวลำโพง
ลำเพลิน
จากน้องฮักแพง
จ้ะ อ่ะไปเตาเข้า
เพชรบ้านแพงอีกต่างหาก
มือนี้ลองจะงีสิเพลงนี่เป็นเสียงคือดังดีแต่ว่ามือนี้ไหม
นะ เอาสถานที่โล่งแล้วปรับง่าย
ใช่ขอบขอบคุณพี่มอสวันนี้ควบคุมเสียงบนเวทีทางว่านดีดี
จริงๆ อ่า
เออร้องง่ายร้องง่าย
โอ้ยได้ชายจากสัญญาได้จากการทองอยู่ที่หัวลำโพงน้องจากของพี่สถานีรถพวงพวงเบาสั่งมาโอกาสหน้ามาพบสมมาสาวเคยสัญญาจากเขานั้นพบกันกลางวันแสกๆพบกันกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงจากไกลหัวใจมันคงมันมาถึงส่งลำเพลินไม่จางถ้าสองเต้นเป็นคือสองหักน้ำรถจักรน้องใจน้องก็คงรถไฟคอยเขียนใจแค่ของคือดังนี้สองเฮาใจเขาแค่คู่ภูเขาตอนผู้เกี่ยวของซ้อนรักคนนาทีอย่าใจเอ้ยชายผู้นี้ละเพียงที่แยกเพียงใจรถไฟวิ่งไปบรรจบรถไฟวิ่งไปบรรจบสองเรานัดพบอยู่ที่หัวลำโพงรถงานสายจะเชื่อมโยงเสาลำน้ำโขงข้ามไปหนองคายสายมือเชื่อมน้ำสีเล็กต้นโตไม่คงขนาดทะเลลำเรือหลวงนัดบอกพวงไหลลวงของของหน้าบรรจบอุบลหาคนผู้อายสายมือโขงผิวบนของเสียงผู้เทียมยิงที่เธอเอ้ยสองที่เพิ่นจึงมาลืมน้องในโขงที่โกงถูกเกิดกันไปที่โกงถูกเกิดกันไปน้องอยากเกิดได้เขาเสียงถูกย่านแต่หลุมลำน้ำมูลย่านแต่หลุมลำน้ำมูลที่ไปหลงนึกทูลสาวลำน้ำ ที่แฟนตอนอย่าลืมหาดอนสัญญาท่าเรือสาวปัญหาสะอื่นยืนจ้องสองทางฝ่าหัวปางฝากฟังแรงจันมันคือเสียงใจทวนวนมาหาน้องสองไอ้สองสองไอ้สองสองเขาพากันที่หัวลำโพงมามุ่งถึงงานไว้ใจอากาศที่น้องเอาละสองพวงรถแล่นลวงสายลักสายน้ำแยกกันไปผู้ทางหากันคนกันน้ำโขงโขงเอ้ยน้ำแดงหัวใจชายอย่าแลนที่วนแม่นฟังแถวสำเนียงเสียงหูต้นแววสำเนียงเสียงหูต้นแววเราจากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลแค่ของฟังหน้าอารุณหนุ่มเมืองสองคงจะลืมสิ้นสัญญาอาแน่สองสองมือบายบายใช้กระบอกแผ่หน้าหน้าหลังหลังมืออุดรเอ้ยห้องสถานีก็ยังมีชมเขียวบกมาน้ำไทยถ้าลืมน้องน้องคายท่าเรือยังมาเมื่อหกบาทก็ลืมลำคองเสียงอุดกองหอกกลางเทียงงเสียงอุดกองหอกกลางเทียงงอย่าลืมหัวลำโพงหักเข้าเด้ออายหักเข้าโอ้ยเด้ออาย
พบรักที่หัวลำโพงอาจารย์หวังเกิดท่านอาจารย์หวังเพียงนี้ เกิดพระท่าน
โลโลโล
ฮะ ที่เกิดท่านยี่ติอาจารย์ใจยังเกิดพระท่าน
อาจจะซับว่าท่านพี่น้อง
พอแต่ผมไฟกับพระท่านปรุงเนาะ
ยังมีการผิดพลาดอยู่พี่น้องยังยังบ่เป๊ะเนาะพี่น้องเนาะยังบ่เป๊ะครับผม
ข้อมูลโอเค
เอามันก็แม่นี่ดีเนาะพุ่นยิงมือคีย์บอร์ดพุ่นนะครับได้พุ่นเหรอ
ที่แรกพบรักในหัวลำโพงข่อยขึ้นว่าเป็นเพลงปุ่มพ่วงเนี่ย
เอ๊ะ
เออ
ป่าพุ่มพงสิลองลำเพื่อนได้
เอามันยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาหานะ
พูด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 น่ะนะโอ
เออ้ ว่ามันเพลงนี้
นี่เอาสามก้อนบวกอีกสามก้อนหน่อยเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนเอาเอาห้าแพงไปแจกลูกมา
ครับผม อ่ะมาแจก
เออเอาอุ้งอิงมาลูกมา
วันนี้บัตรผ่านประตูเท่าไหร่นะครับ
อะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเป็น
อันนี้เป็นรุ่นก้นก้อนทดลองใช้แต่ว่าถ้าขายกับก้อนละสิบบาทเองนะครับนี่เออ
อ่า ครับผม เอาแจกฟรีครับสบู่แจกฟรี
แจกฟรีจ้า
มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยไม่บอกคู่กัน
แจกฟรี หรือถ้าพี่น้องดมเมื่อแล้วว่าเออมันหอมแท้ต้องเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับวันนี้หนึ่งชุดเดี๋ยวพนักงานเดินหาพี่น้องเนาะนะครับหนึ่งชุดแค่หนึ่งร้อยบาทปกติเส้นนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ
อ่าครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้มาฝากท่านเพียงห้าสิบคนห้าสิบท่านหมดแล้วหมดเลยเอาอย่างมาเด้อพี่ดมเด้อห้าห้าพี่น้องเฮาเอออยากได้ในตอนนี้นะครับ
มันบ่คู่กันกับบ่เป็นอย่างนะครับ
เออ เป็นรุ่นทดลองใช้นะครับเป็นก้อนทดลองใช้ แต่ก้อนนี้นะครับอยู่ที่ราคาสิบบาทด้วยนะพี่น้องเนาะนะครับหนึ่งก้อนก้อนใหญ่อยู่ที่สามสิบแปดถึงสี่สิบบาท
หมดแล้วหมดเลย
ห้าสิบคนห้าสิบท่านห้าสิบชุดนะครับพี่น้องครับเอาใส่ละ
อ่า
อาบได้ล่ะเอาไปแล้ว เออ
วันนี้กับงานต้อนรับพระป่าสามัคคี
ครับอุ่นใหญ่ตัวอุ้ยเขาเจ้าแห่แต่เศร้าๆมาหอดพี่น้องแห่มวนซืนรถใส่รถแห่อ้อมมีนางงามนางล่ำฟอน
นะครับ เป็นบุญใหญ่ ครับ
เต็มอาญะมือนี้ มวนซืนแล้วก็เป็นผ้าป้าพร้อมไม่หยัง ได้ยินที่ยังมาฝากกูไปเอาบุญ
ไม่ใช่ล่ะ
ไปเอาบุญจังไหนพ่อตาหัวตะโมเมิน
เอาคือบ่มื่น
น้องเป็นคนที่แบบ
เป็นอะไร
หลับใน
บ่แม่น
<laughs>
เวลานี้คือตอนเป็นเวลานอน
จ้า
แต่หนูเป็นคนกลางคืน
แล้วกลางคืนหนูไปทำอะไรคะ
หลับ จ้ะ
มาแล้วครับ
รอพระรักค่ะ
ปาด เพลงไหม เออพี่มอดเพลงนี้ร้องได้ไหมเพลงที่องค์อิงจะร้องอยู่เนี่ยเพลงเป็นผู้ชายรอพระรัก
เพลงอะไรนะ รอเพราะรัก
เออมันเป็นเพลงตอบกัน บอกว่าพอพ่อจักสองคำดูลูกพ่อมอด
บอกว่างไงล่ะ
จะสักกี่ปี
อ๋อ
เออเอาพี่มอดลองดู
เอาจริงๆน้องๆคนนี้ก็เคยประกวดมาด้วยกันนะ
เหรอ
เออ เจ้าของเพลงเนี้ย
ทุกสนาม
สมัยนั้นใช่
ชื่ออะไรนักร้องชื่ออะไร
เออจำไม่ได้ตอนนี้ แต่ก็อยู่เวทีเคยอยู่เวทีด้วยกัน
เอาพอเทียนชื่ออะไรพอเพลงนี่ รอพอรัก เอาเรียนไปน้ำเราเพียงเต่าพอทิ้นพระเรียนเรียนไปเลยเพียงลูก มันเป็นเพลงช้าๆ
อุ้ยจังสี่ได้แม่เขาจะเอิ้นว่าอาจารย์สาวหน่อย
อ๋อไม่ใช่
เออ
อ๋อเพลงนี้เข้าใจผิดไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นของวงเทวันใช่ไหม
แม่นค่ะ
อ๋อ งั้นก็คนละคน
และอย่าลืมนะครับซื้อบัตรชมกลุ่มปิดของเราสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดศิลปินแมนมณีวัน
ครับ
เอ่อเมื่อคักมักเมียเขา
อ่า
เออแล้วก็ เอ่อ
ลาเด
ฮะเออลาจังไดก็อยู่อยู่แล้ว แล้วเออวันนั้นอุ๋งอิงจะร้องลิเกคู่กับ
พี่นุ่นเนตรชนกค่ะ
ดำดงเออ ใช่ วันที่สิบเจ็ด
นุ่นดำดงนี่
ใช่คุณนนท์ดำดงคน
เออ
เฮ้ยพ่อ
โคราชนั่นแหละ
เอาดำดงคนโคราชเลยอะไรนะ
กบ
เอาฝนไม่ตกกบออกตกตั้งแต่วันก่อน
ขอยว่าเงินอย่างนั้นขอยเงินว่ารักมห้อนเดี๋ยวเสด็จให้
แล้วแล้ว
โอ้
กบก็ใส่รองเท้าไป
เลี้ยงลูกกบแซวแซว เอาพ่อทินมา
เดี๋ยวนี้รองเท้าเราเปียกไปแล้ว เหงื่อไหลลงไปเยอะๆหัน
ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับฮักแพงซาวเช็คครับเดี๋ยว น้องเศร้าแหละจะน้อยเอื่อยเศร้าจับเดี๋ยวองค์หญิงซาวเช็คต่อครับคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ